สิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของประเทศจีนในรอบนี้ก็คือในเรื่องของการเติบโตเศรษฐกิจที่เขาพยายามจะแซงหน้า
อืม
ในมุมของการเติบโตของ GDP ต่างๆนะครับใน 5 ปีข้างหน้า ผมไม่เชื่อว่าภาพความขัดแย้งนะครับหรือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผู้นำระดับสูงของสหรัฐไปเยือนไต้หวันเนี่ยจะส่งผล trigger ทำให้จีนเนี่ยเริ่มออกมาดำเนินสงครามเต็มรูปแบบ เราก็จะแนะนำเก็บหุ้นจีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ่านกองทุนหุ้นจีนเน้นธีมการบริโภคในประเทศเป็นหลัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางทุกช่องทางของ InfoQuest News นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับนัตตี้และรายการ Wealth Me Please รายการที่เราตั้งใจส่งมอบความรู้ควบคู่การลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญจากทุกตลาดมากมายหลากหลายอุตสาหกรรมค่ะ และแน่นอนค่ะท่ามกลางเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ ตลาดหุ้นจีนเองค่ะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตลาดการลงทุนที่น่าสนใจมากๆเลย วันนี้ค่ะเรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านที่คร่ำหวอดในวงการตลาดหุ้นจีนตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณรณวร ศุกระกาญจน์ ผู้บริหารกลุ่มผลิตภัณฑ์และกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ pi Wealth Solution จำกัด ที่จะมาช่วยเราแชร์มุมมองพร้อมวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดหุ้นจีนในปัจจุบันกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่รณวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนัตตี้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
พี่รณวรคะก่อนอื่นเลยค่ะ อยากขอให้พี่รณวรช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดหุ้นจีนให้นักลงทุนและก็ท่านผู้ชมทราบนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้สถานการณ์และก็ทิศทางในตลาดหุ้นจีนมันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ อย่างที่เห็นภาพของตลาดหุ้นจีนในปัจจุบันนะครับเราเห็นภาพตลาดหุ้นจีน rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา จากประเด็นเรื่องของการควบคุมโรคระบาดล็อกดาวน์ต่างๆที่เปิดเมืองมากขึ้น
ค่ะ
กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่เริ่มออกมาทยอยออกมาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นกว่าช่วง
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเราเห็น sentiment ของตลาดหุ้นเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับประกอบกับปีนี้นะครับเป็นปีที่ทางการเมืองในจีนเนี่ยเขามีการ
อืม
ต่อวาระสมัยนะครับของท่านประธานสีจิ้นผิงนะครับเป็นวาระที่
ค่ะ
3 ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับต่างๆต่างเหล่านี้เนี่ยทำให้
อืม
sentiment ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่สดใสมากขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็น key point ของตลาดหุ้นจีนในรอบนี้นะครับหลังจากที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยแห่เทขายกันมาในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะเป็นซีรีส์ออกมาเป็นชุดๆนะครับเพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นภาพของเศรษฐกิจจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเติบโตแบบ
ค่ะ อืม
dual circulation คือเติบโตขายส่งออกไปขายของต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ขายของในประเทศด้วยเน้นกำลังการบริโภคในประเทศนะครับซึ่งถ้าในปีนี้เราจะเห็นภาพกระแสข่าวโอ้เศรษฐกิจโลกกำลังถดถอยอเมริกาถดถอยเชิงเทคนิคและ
ค่ะ
GDP ติดลบ2ไตรมาสติดต่อกัน
อืม
ส่งของไปขายต่างประเทศในปีนี้ก็จะค่อนข้างท้าทายหน่อยนะครับก็เลย สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจีนเนี่ยเขาอยากที่จะดึง sentiment และให้เศรษฐกิจจีนเติบโตได้ก็คงต้องหนีไม่พ้นกำลังการบริโภคในประเทศ ทีนี้ในประเทศเนี่ยเราจะเห็นจีนเนี่ยเขาดำเนินนโยบาย
อืม
zero covid ปัจจุบันเรียกว่า dynamic zero covid ก็คือมีเปิดเปิดปิดปิดผ่อนคลายควบมาตรการควบคุมโรคระบาดเนี่ยตาม
ค่ะ
สถานการณ์นะครับ สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือเวลาเปิดเมืองปุ๊บเขามีนโยบายกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
อืม
กระตุ้นในเรื่องของการบริโภค ในเรื่องของการกระตุ้นการซื้ออสังหานะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่เคยคุมเข้มงวดกับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้น ตลาดหุ้นในบ้านเองในบ้านจีนเองหรือในต่างประเทศเองเนี่ยก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องของการผ่อนคลายการควบคุมโรคระบาดต่างๆเนี่ยมันทำให้ sentiment ของการใช้ชีวิตต่างๆ ก็ดีขึ้น ถ้าเปรียบเทียบตลาดหุ้นจีนกับตลาดหุ้นอเมริกา
อืม
ปีแล้วตลาดหุ้นอเมริกาเริ่มเปิดเมือง sentiment ตลาดหุ้นขึ้นมาก่อนเลยนะครับขายได้ดีไม่ดีไม่รู้ละบริโภคได้ดีไม่ดีไม่รู้ตลาดหุ้นวิ่งขึ้นมาก่อน
ค่ะ อืม
ภาพของตลาดหุ้นจีนตอนนี้จะมีความคล้ายกับอเมริกาเมื่อปีที่แล้วเหมือนกัน คือเริ่มค่อยๆเปิด
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจจะดีบ้างแย่บ้างตามสถานการณ์ในช่วงนี้ แต่ sentiment ต่างๆ เริ่มดีขึ้น ตลาดหุ้น ซึ่งเป็นตลาดการเงินมักนำหน้าก่อนเศรษฐกิจจริงเสมอประมาณสัก6เดือนโดยเฉลี่ย ก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ตอนนี้ทิศทาง sentiment เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ประกอบกับตลาดหุ้นจีนนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่านักลงทุนหลาย ๆ ท่านเนี่ยค่อนข้างเห็นภาพความถูกของตลาดหุ้นจีนเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐเปรียบเทียบกับประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างถูกมาโดยตลอดนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดอื่นเขาขึ้น ตลาดหุ้นจีนก็จะขึ้นค่อนข้างเรียกว่าช้าหรือมีประเด็นกดดันเฉพาะตัว
อืม
ค่อนข้างครับ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยระยะสั้นผมเชื่อว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในช่วงตลอดสิ้นปีนี้ครับ
อืมค่ะเรียกว่าจริงๆแล้วแนวโน้มของตลาดหุ้นของจีนเนี่ยเองก็ยังมีแนวโน้มที่เติบโตนะคะแต่พี่รณวรคะล่าสุดค่ะที่เราได้มีข่าวว่ากรณีของสมาชิกสภาสูงจากสหรัฐนะคะเขาได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนไต้หวันปัจจัยตรงนี้เองค่ะมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอะไรที่มันเป็น significant ต่อเศรษฐกิจจีนด้วยหรือเปล่าคะ
เราจะเห็นภาพของประธานสภานะครับผู้แทนราษฎรสหรัฐคุณแนนซี่นะครับเปโลซี่เนี่ยก็ไป แตะแผ่นดินไต้หวันแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นผลกระทบค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือในเรื่องของ sentiment ตลาด การเงินนะครับที่จะอาจจะผันผวนในระยะสั้น แต่ผมต้องเรียนคุณนัตตี้กับนักลงทุนทุกท่านครับว่าจริงๆประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นเรื่องใหม่นะครับต่อให้ไม่มีประเด็นคุณแนนซี่นะครับก็จะมีเรื่องอื่นให้
อืม
เป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องราวมันจะไปตกตรงไหนมากกว่านะครับซึ่งทาง Pi Wealth Solution ของเราเนี่ยเราก็ค่อนข้างประเมินเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับว่าอาจจะสร้างความผันผวนกับตลาดในระยะสั้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะไม่ลุกลามนะครับถึงขั้นเป็นสงครามเต็มรูปแบบระหว่างจีนกับไต้หวันนะครับด้วยสาเหตุอะไรนะครับหนึ่งก็คือในช่วง
อืม
ที่ผ่านมานะครับปีนี้อย่างที่ผมเรียนไปว่าเป็นปีที่คุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเขาจะต่ออายุวาระเป็นวาระที่3นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วง
ค่ะ
2-3 เดือนข้างหน้านี้เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบประมาณ
อืม
20 ปีนะครับที่ประธานาธิบดีของจีนเนี่ยเขาจะต่ออายุเป็นสมัยวาระที่3นะครับก็แน่นอนครับมันจะมีกระแสที่สนับสนุนกับกระแสต่อต้านอยู่นะครับดังนั้นในเรื่องของการต่ออายุต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลจีนในชุดนี้เนี่ยนะครับคงไม่เรียกว่าดำเนิน
อืม
ความขัดแย้งในชั้นถึงขั้นระดับสงครามนะครับ2นะครับ ศักยภาพทางทหารของจีนต้องเรียนตามตรงว่าถ้าดูศักยภาพของทหารจีนเทียบกับสหรัฐเนี่ยก็ยังคงเป็นรองอยู่นะครับนับง่ายๆครับเรือขนส่งเครื่องบินเรือขนส่งเรือรบต่างๆเนี่ยของจีนก็จะมีอยู่ไม่กี่ลำเท่านั้นเองนะครับแต่ของสหรัฐเนี่ยเขาก็มาละเช้านี้ญี่ปุ่นส่งมาจากฐานทัพที่ญี่ปุ่นต่างๆนะครับยังไม่รวมถึงฐานอื่นๆที่อยู่รอบๆในโซน
ค่ะ
สมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับข้อต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าด้วยภาพรวมเนี่ยทำให้จีนก็คงไม่งัดข้อกับไต้หวันรวมถึงสหรัฐในเร็ววันนี้นะครับอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของ lesson learn นะครับบทเรียนจากรัสเซีย
ค่ะ
เราเห็นการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของรัสเซียนะครับนี่สงครามความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียนี่เดือน
อืม
8 ก็ดำเนินมาค่อนข้างที่จะ 6 เดือนแล้วนะครับ 6-7 เดือนแล้วเนี่ยยังไม่จบนะครับแล้วก็เห็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซียค่อนข้างเยอะสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของประเทศจีนในรอบนี้ก็คือในเรื่องของการเติบโตเศรษฐกิจที่เขาพยายามจะแซงหน้า
อืม อืม
ในมุมของการเติบโตของ GDP ต่างๆนะครับใน 5 ปีข้างหน้าผมไม่เชื่อว่าภาพความขัดแย้งนะครับหรือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผู้นำระดับสูงของสหรัฐไปเยือนไต้หวันเนี่ยจะส่งผล trigger ทำให้จีนเนี่ยเริ่มออกมาดำเนินสงครามเต็มรูปแบบเต็มที่เราจะเห็นการตอบโต้ของจีนนะครับในรูปแบบต่างๆที่เป็นลักษณะเชิงส่งสัญญาณนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบนะครับที่เขาสื่อสารออกมาซ้อมรบช่วงรอบแถวๆทะเลจีนใต้นะครับหรือแม้กระทั่งเริ่มแบนการนำเข้าหรือการส่งออกสินค้าต่างๆไปไต้หวันต่างๆที่เราเห็นกันในช่วงเช้าวันนี้นับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่าเป็นการตอบโต้ในเชิงของสัญลักษณ์ทางหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมคงความขัดแย้งตรงนี้คงยังอยู่นะครับแต่คงไม่ขนาดที่จะเรียกว่าดำเนินเป็นสงครามเต็มรูปแบบนะครับและความขัดแย้งนี้ก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับแต่อาจจะอยู่แถวๆบริเวณนี้
อืม อืม อืม
มีต้อแตะกันแถวนี้หรืออาจจะเพิ่ม escalate ความรุนแรงก็เป็นไปได้นะแต่อย่างไรก็ตามหนีไม่พ้นครับระยะสั้นภาพของตลาดการเงินการลงทุนเนี่ยก็ยังคงน่าสนใจอยู่การดำเนินธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆผมเชื่อว่าตลาดหุ้นก็ยังคง smooth อยู่โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนครับ
พี่รณวรคะพอเราฟังมาถึงตรงนี้ค่ะต้องถามลึกไปเลยเกี่ยวกับแนวทางการปรับพอร์ตสำหรับนักลงทุนในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ค่ะ
ครับในการปรับพอร์ตในช่วงนี้นะครับเรายังคงระมัดระวังนะครับความผันผวนในตลาดอยู่แล้วเราคงแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยทยอยสะสมกลุ่มหุ้นนะครับที่ได้รับประโยชน์นะครับจากการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับก็คือช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นตลาดหุ้นจีนนะครับซึ่งเป็นตลาดที่1ถูกนะครับ2มันก็มี
อืม
story ใหม่ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่มีแนวโน้ม upside เนี่ยโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
pattern การฟื้นตัวอะไรต่างๆเปิดเมืองเนี่ยก็ยังคงเรียกว่าเป็น step behind ตลาดฝั่งตะวันตกอย่างยุโรปกับ อเมริกาอยู่นะครับ ส่วนธีมหุ้นที่แนะนำให้เก็บนะครับคงหนีไม่พ้นกองธีมหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเป็นหลักเลยนะครับก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวข้องกับ A share หุ้นจีนจดทะเบียนในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นต่างๆแล้วจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับค้าปลีกนะครับการเงินนะครับรวมถึงสินสื่อต่างๆนะครับแล้วก็
อืม
กลุ่มเหล่านี้ที่น่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับต่างๆเหล่านี้ส่วนถ้าให้พูดถึงตัวกองเราก็จะช่วงนี้ก็ top pick ก็จะเป็นกองของกรุงศรีเอเชียนานะครับซึ่งลงทุนผ่าน Fund Manager UBS Active เน้นเฟ้นหาหุ้นที่เนี่ยเติบโตดีต่างๆเหล่านี้กันต่อไปนะครับส่วนนอกเหนือจากพอร์ตของหุ้นนะครับ ในภาวะตลาดการเงินผันผวนแบบนี้ซึ่งผมก็มองผันผวนแบบนี้ตลอดปีนี้และปีหน้านะครับก็ควรที่จะมีสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่สร้างผลตอบแทนเนี่ยไม่ล้อไปตับไปตามภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นไม่ล้อไปตามตลาดความผันผวนตลาดหุ้นหรือการเมืองในช่วงนี้นะครับสินทรัพย์อย่างนั้นก็จะเช่นสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆนะครับเราก็จะมี
อืม ค่ะ
top pick ในช่วงนี้จะเป็นสินทรัพย์อย่างกอง One Life Settlement นะครับซึ่งจะเป็นกองลงทุนในประกันชีวิตในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งกองนี้ก็สร้างผลตอบแทนเนี่ยฉีกออกมาจากภาพเศรษฐกิจภาพการเมืองระหว่างประเทศเลยตลาดหุ้นจะขึ้นจะลงช่วงโควิดอะไรต่างๆกองนี้เขาก็จะสร้างผลตอบแทนตาม
ค่ะ
character ของเขานะครับซึ่งผมเชื่อว่าการมีสินทรัพย์อย่างนี้เนี่ยมันจะช่วยกระจายสร้างผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตของนักลงทุนทุกท่านเนี่ยให้ smooth มากขึ้นนะครับตลาดหุ้นจะขึ้นจะลงจะมีข่าวไป landing ที่ไหนก็ตาม อันนี้สินทรัพย์นี้เขาก็มี character การสร้างผลตอบแทนฉันไม่สนใจต่างๆเหล่านี้นะครับช่วงนี้ก็จะเน้น selective หน่อยกระจายการลงทุนและระมัดระวังมากขึ้นกับการลงทุนครับ
อืมค่ะวันนี้เรียกว่าเข้มข้นเลยนะคะต้องขอบคุณพี่รณวรมากๆเลยค่ะที่มาช่วยเราวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดหุ้นจีนพร้อมแนะนำเครื่องมือทางการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นชั้นนำหรือว่ากองทุนชั้นนำนะคะแล้วคลิปหน้าค่ะ Wealth Me Please ค่ะจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเทรนด์การลงทุนในเรื่องใดอย่าลืมติดตามกันนะคะในวันนี้ค่ะนัตตี้และพี่รณวรขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ